สมาคมสื่อมวลชนออนไลน์ The Press Online Association.
วัดป่าหนองโง้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ได้เกิดงานบุญใหญ่ขึ้น โดยสองมาดามใจบุญแห่งภาคอีสาน คุณบุษบา ศรีธรรมา มาดามเก๋
ชาวบ้านที่เขามาทำบุญได้กราบสักการะเพิ่นก็เลยบอกว่าขอพระสังกัจจายน์กับอันพระศิวลีว่าซั่นพระศิวลีพระสังกัจจายน์คันสิให้ครบก็ต้องมีพระประธานแล้วก็พระอุปคุตให้เพิ่นเป็นสาวกให้เพิ่นมากันเป็นสิริมงคลก็ขอบคุณที่ประธานชุมชนแล้วก็คนที่มีส่วนร่วมทุกคนบ่บ่น้อยก็หลาย ในในความร่วมมือในบุญครั้งนี้อนุโมทนาบุญให้ทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุ
และคุณพีรยาตรีวิเศษมาดามแคทได้ร่วมกันสร้างกุศลครั้งยิ่งใหญ่
ก็ขอบคุณนะคะญาติธรรมทุกท่านแล้วก็ผู้ร่วมงานทุกท่านแล้วก็เจ้าของ บุญใหญ่นะคะที่นำพาพวกเรามาพ้อกันมาอนุโมทนาบุญใหญ่ร่วมกันในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านจงมั่งคั่งร่ำรวยรุ่งเรืองเปิดรับทรัพย์ทุกทิศทางทุกสกุลเงินไปด้วยกันนะคะอนุโมทนาสาธุไปฮอดหลวงปู่
สา
ผู้ล่าผู้หลายคนแท้
นำโดยอาจารย์ป๊อปพระศรีวลี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประธานมูลนิธิพระศรีวลีศิลปินดาราสายบุญ
เราได้ส่งเสริมจริยธรรมศีลธรรมในการปลูกฝังคุณงามความดีโดยยกสี่ศาสนามาส่งเสริมผลักดันและเผยแพร่ในรูปแบบของบวรนั่นก็คือบ้านนะครับชุมชนในพื้นที่วัดนะครับเป็นสถานที่ปลูกฝังจริยธรรมศีลธรรมอันดีงามให้เรามีสติอยู่ความเป็นจริงแล้วก็คุณงามความดีแล้วก็โรงเรียนนะครับการศึกษาสถาบันนะครับแล้วก็ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่เสียสละนะครับเห็นการทำงานก่อนล่วงหน้าในหกเดือนโอ้โหของหมู่บ้านนี่ทำงานกันอย่างดีเยี่ยมแล้วก็สมัครสมานสามัคคีอย่างดีงาม
พร้อมด้วยทนายช้าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่ปรึกษามูลนิธิร่วมเดินทางมาเผยแพร่และส่งเสริมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา
รู้สึกปลื้มปิติยินดีนะครับ
ครับ
แม้เราจะไม่มีทรัพย์มาก
ครับ
แต่สองมือสิบนิ้วประนมขึ้นเหนือเกล้าเกศากราบเป็นพุทธบูชาพวกเราก็ได้บุญแล้ว อยู่ชั้นสวงสวรรค์ใดก็อธิษฐานเอานะครับ ขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับ สา
สาธุครับ
ธุ
และพระครูพิทักษ์ธรรมสุนทร หลวงพ่อฝาน อิสโร วัดเวฬุวัน เมตตามาร่วมพิธี พร้อมด้วยนายไก่ทอง ไกรมนคล นายกเทศมนตรี นางสาววาสนา ปรีประดิษฐ์ ผู้ใหญ่บ้าน และพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก ร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้
แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ครับสายบุญนะครับได้มาร่วมกันนะครับ วันนี้ก็รู้สึก ยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วม งานเททองหล่อพระนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าวัดป่าหนองโง้งของเราก็เพิ่งจะได้เป็นวัดนะครับ สร้างเป็นวัดมาประมาณ สองสาม ปีนี้นี้นะครับ ครับด้วยความร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกับพี่น้องประชาชนชาวตำบลหลุบนะครับ บ้านสุขสวัสดิ์หมู่ที่สิบสี่นะครับมีมีวัดแล้วนะครับครับคือวัดป่าหนองโง้งนะครับ เราก็ต้องช่วยกันพัฒนาวัดของเราให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับ
มีความปลาบปลื้มปิติดีใจมาก ที่ ทุกทุกท่านมารวมกันในวันนี้ ถือว่า วัดหนองโง้งของเรา จะเจริญรุ่งเรืองและ มีความพัฒนาไป ยิ่งยิ่งขึ้นไป ยังไงก็ขอขอบพระคุณขอบทุกขอบพระคุณทุกๆท่านมาในวันนี้ขอบคุณค่ะ
สาธุ
งานบุญครั้งนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ตลอด สอง วัน โดยวันที่ สิบหก พฤศจิกายน มีพิธีแห่พระศรีวลี สมเด็จพุทธบวรมหาบุญบารมี พระอุปคุต และพระสังกัจจาย และฟังธรรมเทศนา ฉลองสมโภชพระสงฆ์ และปฏิบัติธรรมเจริญภาวนา และวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ชมการรำถวายอันงดงาม จากไอริน นาคินีศรีเทวีอุทัยธานี โดยมีพระอาจารย์ธนกร เจ้าอาวาสวัดป่าหนองโง้ง และหลวงปู่กรี พระผู้ใหญ่
งานก็ออกมาสมบูรณ์ดี ก็ขอขอบคุณศรัทธาญาติโยมทางกรุงเทพ อาจารย์ป๊อปพระเสวลีและบารามเขบราม แคททุกท่านทุกคนที่มาร่วมแรงร่วมใจกันสร้าง บุญบารมีพระสมเด็จพุทธบวรในวันนี้เป็นองค์ที่เก้าของประเทศไทย ที่ได้มาสร้างณวัดป่าหนองโง้งธรรมยุทธ์ก็ขอ ผลบุญนี้จงสนับสนุนส่งเสริมให้ศรัทธาญาติโยม จงบังเกิดขึ้นกับศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนเถิด
สาธุ
ฉะนั้นก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ผู้มีเป็นศรัทธามาปรากฏตัวให้ในเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ จงมีความสุขความเจริญ มีอายุวันนะสุขะพละ ทุกท่านทุกตนทุกคนเถิ
สาธุ
ด
งานบุญใหญ่วัดป่าหนองโง้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ เต็มไปด้วยพลังศรัทธา และความร่วมมือร่วมใจของทุกคน เพื่อสืบสานพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไป
ติดตามข่าวสารได้ช่องทาง YouTube Facebook TikTok พิมพ์ค้นหา สมาคมสื่อมวลชนออนไลน์ ติดต่อ ไลน์ ไอ ดี พี โอ พี สองหนึ่งหนึ่งสองห้าหนึ่งเก้า ติดต่อสายด่วน ศูนย์หกสาม เจ็ดแปดเก้า หกเก้าสามห้า